อยู่ดีๆไม่ชอบลัทธิ “ปอบ” นะจังงัง หน้าโดนแหกกระแทกยังจัง ท่าทางจะไม่ไหว เกิดเป็นคนธรรมดา แต่ว่านางไม่พอใจ อยากจะเป็นองค์เทพไทย ให้คนกราบไหว้บูชา รูปร่างหน้าตาแสนโสภาโสภี ผิวพรรณก็ดีดี สง่าราศีดีจังนะ เหมือนราหูอมจันทร์ ตุนางานคู่กันมา เหมือนคนไข้ที่ขาดยา เชื่อมจิตหน้าไม่โอเค คนอะไรสวยไม่สั่ง คลายพรหมสร้างยังไม่เสร็จ บ่อยากเฮ็ดบ่อยากเฮ็ด สวยเสด็จสเลเต อ้างองค์เทพเทวา สวรรค์ชั้นฟ้าอย่าโยเย ฝันเฟื่องเรื่องทั้งเพ อยากเป็นเทพเทวดา อุปโลกตนเอง ไม่กลัวเกรงต่อบาป จับลูกมาลอกคราบ ให้คนกราบไหว้วันทา หลอกผู้คนทั้งโลก หวังโชคลาภเงินตรา อ้างเป็นลูกองค์ศาสดา ใครเชื่อก็บ้าละ เนรมิตจิตเทวา เราเทวดาตกสวรรค์
Hi anybody สวัสดีนะคะ สวัสดีมีสุขทุกๆท่าน ทั้งชาวไทยและทุกๆคน ทุกๆเชื้อชาติ ทุกๆสัญชาติ ทุกๆศาสนา ที่พูดแล้วก็ฟังภาษาไทยได้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่องน้องเล็กเกะกะนิวส์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเกะกะนิวส์ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมนะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามเรื่องราวข่าวสารจากช่องน้องเล็กเกะกะนิวส์ทั้งข่าวคราวทั่วไปและทุกๆเรื่องราวที่น้องเล็กเกะกะนิวส์นำมาถ่ายทอดผ่านร้อยแก้ว ร้อยกรอง บทกลอนและบทเพลงที่ผสมกลมกลืนกันออกมาเป็นเรื่องราวต่างๆ ให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมกันนะคะ ในคลิปนี้นะคะคือใจ อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะคะ ประจำวันที่ เดือน เดือนมิถุนายน วันที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือเดือนจูนวันที่ สาม ปี สองสี่ นะคะ ในหัวข้อเรื่อง ไอ้หนู มนุษย์เชื่อมจิต อิทธิฤทธิ์แห่งซูม พ่อแม่รังแกฉัน ของแท้ ของแท้ แม่นแท้ๆ อีหลีอีหลอแด้ อีพ่ออีแม่เอ๋ย เป็นอย่างอื่นไปบ่ได้เด็ดขาด เด็กเด็กเก่งๆ มีความสามารถเฉพาะด้าน มีมากมายก่ายกอง เก่งกว่าเจ้าหนูเชื่อมจิต ชนิดเทียบกันไม่ติดเลย ความจำเป็นเลิศ ถึงขั้นอัจฉริยะเลย ขนาดผู้ใหญ่ยังประหลาดใจ ร้องว้าว โอ้โห เลยนะคะ ไม่นึกว่าจะเก่งและฉลาดได้ถึงขั้นนี้ อยู่ในเลเวลที่สูงสุด ผู้ใหญ่ที่ว่าเก่งๆ บางคนยังสู้ไม่ได้นะคะ ความจำเป็นเลิศ ตั้งแต่อายุยังน้อยๆ ดูครั้งเดียวเห็นครั้งเดียว แต่จำได้หมดทุกตัวอักษร แต่พ่อแม่ของเด็กๆ ก็ให้ลูก ไปโรงเรียนเรียนหนังสือเหมือนเด็กทั่วไป คอยสั่งสอน คอยอบรม คอยตักเตือน คอยให้คำแนะนำ ชี้แนะไปในทางที่ดี ให้เหมาะสมกับแต่ละช่วงอายุ คอยสังเกตสังกา สนับสนุนลูก ให้กระทำทุกอย่างอย่างมีสติสัมปชัญญะ แสดงออกทางพฤติกรรมที่เหมาะสมดีงาม น่ารักน่าเอ็นดู ทั้งในบ้านนอกบ้าน ไม่ก้าวร้าว ไม่เห็นแก่ตัว รู้จักกาลเทศะ รู้ว่าสิ่งไหนควรหรือไม่ควร รู้แยกแยะผิดถูก ผิดชอบชั่วดี ต้องคอยสังเกตว่าลูกมีอะไรที่ปกติหรือไม่ปกติ แตกต่างจากเด็กปกติทั่วไปหรือไม่อย่างไรนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครอง ต้องเป็นครูคนแรกของลูก ที่สั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี ไม่มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว เห็นแก่ตัว เอาแต่ใจตัว ตั้งแต่เขายังเล็กๆอยู่นะคะ ดังคำโบราณที่ท่านกล่าวเอาไว้ว่า ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยาก พ่อแม่ผู้ปกครองต้องคอยบอกคอยสอนลูก ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง เมื่อเห็นลูกพูดหรือทำอะไรที่ไม่เหมาะสม ออกนอกลู่นอกทาง ต้องรีบเร่งหาทางแก้ไข ก่อนที่จะสายเกินไป แก้ก็ไม่ได้ ไขก็ไม่ทัน จนพ่อแม่ผู้ปกครอง ต้องกลายเป็นเบี้ยล่างให้กับลูก อยู่ใต้อานัตของลูก ไม่สามารถควบคุมลูกได้ ลูกสั่งให้หันซ้ายหันขวาก็ทำตามทุกอย่าง เห็นลูกเป็นพระเจ้า กลายเป็นลูกเทวดา เป็นลูกของนางฟ้า ลงมาจากสวรรค์ชั้นฟ้าจุติมาเป็นของลูกตนเอง แทนที่จะห้ามจะตักเตือนชี้แนะแนวทางที่ดีให้แก่ลูก แต่กลับยกยอปอปั้นลูกเสียเอง เห็นดีเห็นงามกับสิ่งผิดที่ลูกได้กระทำไป จนลูกเข้าใจว่าตนเองนั้นกระทำถูกและก็พูดถูกทุกอย่าง สนับสนุนลูกในสิ่งที่ผิด ให้เห็นผิดเป็นชอบ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว มีนิสัยก้าวร้าวมากขึ้นมากขึ้น คิดว่าตัวเองนั้นยิ่งใหญ่คับฟ้าคับแผ่นดิน กูทำถูกทุกอย่าง คนอื่นทำผิดทุกอย่าง อาการหนักขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากคุณปล่อยไว้ ให้ลูกไปในทิศทางที่ผิด ลูกก็จะกระทำผิดมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด คุณอาจจะเสียลูกไปตลอดกาล กู่ไม่กลับ ขยับเป็นเปรต ปฏิเสธความดี หนีความจริง ทิ้งความเหมาะสม จอมจมความชั่ว คิดว่าตัวเป็นพระเจ้า โง่เขลาในสติปัญญา พูดทายท้า บ้าอำนาจ ขาดคุณธรรมประจำใจ คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ มากมายบารมี ความดีไม่สน เปรอะปรนสิ่งผิด จนติดเป็นสันดาน ต่อต้านคำสั่งสอน สะท้อนถึงความโง่ อักโข โชว์ความแย่ ไม่เห็นแก่หน้าใคร ไร้อนาคต หมดปัญญาจะแก้ไข ไม่มีวันได้ดี ชีวีจะตกต่ำ ขยันก่อ ขยันทำ แต่กรรมแต่เวร เป็นกากแดนของสังคม หน้าอินหน้าพรหมก็ไม่สนใจ ฝักใฝ่ในทางในสิ่งผิด ชีวิตจะวิบัติ เด่นชัดในสันดาน หย่อนยานในหน้าที่ กูนี่โคตรเก่ง โคตรยิ่งใหญ่ ไม่เห็นหัวใครทั้งนั้น สักวันจะเอาไม่อยู่ บูชาความกร่าง สร้างแต่ปัญหา อยากถามว่าใครผิด คอยคิดสนับสนุนบาปบุญไม่สน กลายเป็นคนไร้ค่า อนาถาคุณความดี ไม่มีทางแก้ไข ไม่ใส่ใจความชอบ นอกกรอบความชอบธรรม เพราะถูกตามใจไม่มีใครเอาอยู่ มีศัตรูรอบด้าน วงวานก็ไม่เอา ใครเล่าสั่งสอน มันป้อนสิ่งผิด ไร้สิทธิ์แก้ไข สิ้นไร้แรงศรัทธา หมดเวลาของชีวิต กว่าจะคิดได้ก็สายเกิน มัวเพลิดเพลินเกินแก้ ที่แท้ พ่อแม่รังแกฉัน ทั้งไอ้หนู อีหนู ถ้ามีเวลาว่างๆ ก็ลองไปเปิดดูรายการซุปเปอร์เทน ซุปเปอร์จิ๋วบ้างก็ดีนะคะ จะได้มองโลกได้กว้างไกลขึ้น จะได้รู้ว่ามีเด็กเก่งๆ กล้าหาญ เก่งกล้าฉลาด วาจานั้นงดงามอ่อนน้อมถ่อมตน ความจำเป็นเลิศ ไม่เตลิดไปในทางที่ผิด คิดว่าตนนั้นมันเก่งเกินใคร ในสุดล่าฟ้าดิน อย่างเช่นน้องคอปเตอร์ ที่ฉลาดจนเหลือเชื่อ รู้แผนที่ทุกประเทศทั่วโลก พูดถึงประเทศไหนก็ชี้ไปได้ในทันที ทั้งยังรู้รายละเอียดของทุกประเทศ และรอบรู้ด้านการแพทย์ ยิ่งกว่านักศึกษาแพทย์เสียอีก รู้รายละเอียดของอวัยวะภายในร่างกายของมนุษย์ทุกอย่าง ถามอะไรก็ตอบได้หมด อายุแค่ห้าหกขวบเท่านั้นเอง หนูน้อยบางคนก็เก่งเรื่องคิดเลขไวได้อย่างฉับพลันทันที บางคนก็จะจำเรื่องราวของหนังเรื่อง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช รู้จักตัวละครทุกตัว รู้แม้กระทั่งว่าตัวละครแต่ละตัวนั้นพูดจาอย่างไรบ้าง บางคนก็สนใจเรื่องของประวัติศาสตร์ รู้เข้าใจทุกเรื่องกับการผ่านตาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น หรือจะเป็นน้องชังกี้ อายุแค่สี่ห้าขวบ จดจำเรื่องกีฬาและอุปกรณ์ ประวัติความเป็นมา น้องอัปเดต น้องอาเซียน น้องนนท์ น้องไมครอน คนบราซิลที่เติบโตในไทย เรียนหนังสือไทย พูดไทยได้ชัดไม่ผิดเพี้ยนเลย และก็อีกหลายๆคนเก่งถึงขั้นอัจฉริยะเลยก็ว่าได้ หาเวลาว่างๆ ไปศึกษาไปเปิดดูบ้างก็จะดีนะคะ จะได้ตาสว่างใจสว่าง ไม่ใช่เอาตนเป็นศูนย์กลาง ยิ่งใหญ่เก่งฉลาดเกินใครๆอยู่คนเดียว หัดเหลียวมองคนอื่นบ้างจะได้รู้ว่าตนนั้นไม่ได้ยิ่งใหญ่เหนือผู้ใดเลย เด็กเก่งๆดีๆฉลาด มีมากมายก่ายกอง พูดจาน่ารัก น่าฟัง คล่องแคล่ว ออกแนวเกรงใจ ถ่อมเนื้อถ่อมตน ไม่ใช่พูดจามั่วซั่ว กระทำตัวให้น่ารัก เหมาะสมกับวัย ใครเห็นใครก็รัก และก็เมตตาเอ็นดู ไม่ใช่ให้ใครๆตามไปด่าถึงบรรพบุรุษได้ อีหลีเด้ ลองคิดเบิ่ง เดี๋ยวสิหาว่าขน้อยบ่เตือนลา ก่อนอาการสิหนักจนแก้ไขบ่ได้ คนเสียใจคือไผ ก็ให้ลองคิดเบิ่งเด้อ คือใจ อี พี ที่ ยี่สิบหก ซูม วงเล็บ ซูมอิน หรือว่า ซูมเอาท์ ตายอย่างเขียด สีแง่แก่แน่ๆเจ้า จงพินิจพิจดูเอา เฝ้าศึกษา ด้วยจิตแห่งแรงบุญ หนุนนำพา พระศาสดา ทรงชี้นำ ย้ำเตือนใจ อย่ามัวหลงด้วยโยงใยหลายสาขา เป็นตรรกะแห่งวิชามาจากไหน คนละทิศละทางต่างนิกาย นำมารวมกันได้เยี่ยงไรกัน ใหญ่ไม่เลือกเอาสักอย่างทางที่ชอบ จะนอกกรอบหรือในกรอบชมชอบฝัน หรือจะตั้งสร้างลัทธิ มิสำคัญ เดินตามฝัน อันแสนหวานของท่านไป ไม่สมควร หันหวนจิต คิดแอบอ้าง เพื่อหาทาง สร้างความเชื่อ เอื้อสิ่งหมาย อ้างพระธรรม คำสั่งสอน ป้อนใส่ใจ เบี่ยงเบนให้ ใครๆไปหลงทาง ศาสนามีไว้ให้ ใครได้พึ่ง เพื่อฉุดดึงจิตแห่งตน พ้นสิ่งหวัง รู้จักการทำใจ ให้ปล่อยวาง ชำระล้าง สะสางใจ ให้เป็นบุญ สอนให้รู้ ดูดวงจิต พินิจจ้อง หมายเมียงมอง เคียงคล้องใจ ให้นำหนุน สิ่งใดๆ ในโลกนี้ มีต้นทุน มันสร้างบุญ กุศลกรรม โน้มนำใจ เลิกลดละ สะสาง ให้ห่างจิต อิทธิฤทธิ์ นิมิตใด ใช่จุดหมาย การบำเพ็ญ ภาวนา พาใจคลาย ให้ห่างไกล ในกิเลส เวทนา อนาคามี ที่มีใคร ใช้แอบอ้าง นำมาสร้าง ทางความเชื่อ เอื้อปัญหา ผิดหรือถูก ผูกใจตัว ทั่วทุกครา ปล่อยกิเลส เหตุตัณหา พาพ้นใจ ผู้ที่ไม่กลับมา อะคาเดมี่ แต่ถูกชี้ มีแอบอ้างสร้างเงื่อนไข เพื่อชักนำให้ผู้คน นั้นสนใจ หลอกลวงให้ หลงไหลเชื่อ เอื้อกลโกง อ้างทุกสิ่ง อิงทุกอย่างห่างความจริง อ้างแอบอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คิดประสงค์ ล่อลวงหลอกบอกเรื่องเล่าเป้าจำนง เพื่อให้หลงปลงใจ ให้ศรัทธา สุดท้ายต้องจบจอดไม่รอดได้ เก่งแค่ไหน ก็ถึงคาดชาติมุสา ผลแห่งกรรมจะตามติดปลิดชีวาชดใช้ค่าความเลวร้ายที่ได้ทำ อันความดีที่ใครๆนั้นได้สร้าง จะนำทางให้ห่างไกลใจถลำ เหมือนเกราะทองปกป้องภัยในทุกยาม ใจอารามงามสง่าค่าแห่งบุญ จะ zoom in หรือ zoom out ก็เอาเถอะ ช่างเลอะเทอะเกลอะกรังหวังนำหนุน พุทธธรรมล้ำคุณค่าเนื้อนาบุญ ใช่ต่ำคุณ คุณมัวหมอง อย่าลองดี
วันเวลา พาแปลเปลี่ยนวนเวียนหมุนหมั่นสร้างบุญกุศลกรรมนำเถิดนาพาจิตใจ ให้เลอล้ำนำศรัทธาสูงส่งค่าน่ายกย่องต้องจดจำ ลดตัณหาทิ้งราคะ พาแปลเปลี่ยนขึ้นสังเวียนเพียรพาจิตคิดถลำคือสิ่งสร้างทางแห่งใจ
ให้วู่วาม เบี่ยงเบนตามกำลิขิตมิตรมืดมน แจวเจียวจมใจล่มพังไร้ทางรอดความมืดบอดยอดแห่งใจ ไร้กุศลขยันสร้างเส้นทางผิด คิดมืดมนกลายเป็นคนล้นกิเลสสังเวชใจ ท่านนั้นเป็นได้แค่ห่วงภาพลวงตาใช้แก่กล้า วิชามาจากไหนอย่าอวดอ้างสร้างกระแสเพียงแค่ใจ อยากจะได้อยากจะมีมิเคยพอ จึงหาทางล้างสมองของชาวบ้าน สร้างหลักฐานการนิมิตจิตสึกหรอเพียงเพื่อหวังอ้างเชื่อมจิตคิดสอพลอต่างเหล่ากอก็เชื่อมได้ในทุกทาง ไม่สงสารลูกบ้างหรืออย่างไร เอาชีวิตของลูกไปด้วยใจหวังเพื่อจะสร้างความเชื่อเหนือพลังคอยปลูกฝังสร้างลัทธิชี้นำใจ อิทธิฤทธิ์มากมายหลายสิ่งอย่างเพื่อจะสร้างปาฏิหาริย์การเลื่อมใส ดึงจิตคนจนหลงทางอย่างงมงายโดยอาศัยใจอ่อนแอรังแกกัน อ้างว่าตนล้นปัญญาบ้าอำนาจจิตประหลาดขาดสำนึกฝึกใจฝันให้อยากมีอยากได้ในทุกวันจึงทำการปั่นหัวคนทั่วไป เล่นละครหลอนหลอกยักยอกจิตดึงชีวิตใครใครเขาเป็นเป้าหมายตกเป็นทาสขาดปัญญาชักพาไป โดยอาศัยความใจอ่อนป้อนข้อมูลประดุจดังความงมงายไร้ขอบเขตน่าสังเวชสมเพชใจใกล้สิ้นสูญเอาศรัทธาความบ้าใบ หมายเพิ่มพูนเป็นหนี้ศูนย์แห่งใจไม่รู้พอ อย่าปล่อยให้ใจแท้จริงดิ่งลงต่ำ ถูกชี้นำถลำลึกจนสึกหรอประคองกายประคองใจ ให้รู้พอไม่สารก่อถักทอใจ ให้หลงทาง อย่าปล่อยใจให้กิเลสเศษวิชา มาครอบงำตามปัญญาพาผิดหวัง อย่าปล่อยให้ใจจอมจมบ่มพลัง ต้องระวังระแวงไว้ใส่ใจตน ไม่มีสิ่งใดๆได้มาง่าย โดยที่ไร้ค่าใช้จ่าย ไม่หวังผล ถอยกลับมา หาทางเดิม เติมมงคล สร้างกุศลแห่งใจไว้ทำทุน อย่าเสียท่าพาใจให้เหินห่าง หัดปล่อยวางทุกอย่างไว้ที่ใต้ถุน อย่าหอบขนขึ้นบนบ้าน มารแห่งบุญ ไม่เป็นคุณต่อชีวิต หยุดจิตนำ ดวงชะตาพาใจให้แปลเปลี่ยน ขึ้นสังเวียนเพียรพาจิตคิดถลำ คือสิ่งสร้างทางแห่งใจ ให้วู่วาม เบี่ยงเบนตามกรรมลิขิตชีวิตคน